เป็นครั้งแรกนะที่เข้าสู่ประตูวัดพระธรรมกายนะพูดแล้วยังขนลุกอยู่นะคะก่อนที่หยงจะเรียนหยงบอกเลยว่าเป็นคนที่จิตไม่นิ่งนะคะมีปัญหาชีวิตเพราะเดินทางคนเดียวตัดสินใจอะไรก็คนเดียวอย่างเงี้ยมันทำให้เราเกิดความผิดพลาดในการใช้ชีวิตพอมาเข้าสู่หลักสูตรจิตวิญญาณมิตรแท้ V หนึ่ง รักตนเป็นนะคะวันแรกที่เข้ามานะโดยพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าเออเช็คซิว่าเราเป็นใครทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็เลยการรีเช็คเช็คทุกอย่างพอนี้พระอาจารย์เปิดเผยว่าเนี่ย เป็นธาตุลมอะไรก็ไปรวดเร็วตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคือไม่จิตไม่นิ่งนะคะก็ได้ฟังข้อธรรมะจากหลวงพ่อทันตะของเราด้วยนะคะท่านก็มาเทศแปดชั่วโมงเลยค่ะก็ก็ฟังแล้วก็ประมวลว่าอ๋อเพราะเราเป็นอย่างนี้ชีวิตชะตากรรมเราเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตครั้งเนี้ยเหมือนหยงได้เกิดใหม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการบ้านเนาะพอจบคนท่านก็มีการบ้านให้ทำสำหรับหยงก็คือจะนั่งสมาธิสามสิบนาทีแล้วอ่านหนังสือวันละสองหน้าค่ะก็ทำทำภารกิจส่งการบ้านครบทีนี้ก็ประมวลถามว่าตัวเองได้อะไรบ้างหนึ่งนะคะได้ในเรื่องของจิตใจในการตัดสินใจอะไรต่างๆทำให้เราใช้ชีวิตเรียบง่ายยิ่งขึ้นมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นค่ะเราไม่ได้โหยหาแต่ก่อนอุ้มเหมือนเราขาดขาดทุกอย่าง คือเราลืมลืมนะคะลืมว่าเรารักเรายังไงเพราะวันนี้เมื่อเข้าสู่หลักสูตรรักตนเป็นทำให้หยงได้มองดูตัวเองไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรค่ะก็ได้ได้คำสอนไม่ว่าจากพระอาจารย์จากเนี่ยค่ะมาดูแลตัวเองนะเป็นบทพิสูจน์พอเราไปพูดอะไรใครปฏิเสธหรืออะไรก็แล้วเกิดขึ้นมันรู้สึกว่าจิตใจมันนิ่งขึ้นมันมั่นคงขึ้นมันมีความสุขยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตณปัจจุบันนี้ค่ะไม่ว่ามีปัญหาอะไรเข้ามานะก็มีเพื่อนมีพี่เรียกว่ามิตรแท้จริงๆค่ะขนาดพูดเรื่องหลักสูตร V หนึ่ง รักตนเป็นยงบอกว่าขอบคุณหลักสูตรนี้มากมายเลยค่ะเราใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้ทั้งทางโลกและทางธรรมใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะอยากเชิญนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยค่ะว่าความสุขจากภายในมันเกิดขึ้นที่ใจของเราจริงๆค่ะขอบคุณหลักสูตรดีๆนะคะ